God morgen, Jonas. God morgen, Karl Martin.
Jeg er allerede
Og du våken, ja. อันนี้วิวข้างนอกนะคะ ที่เราพักอยู่นะคะอันนี้ก็ ห้าสี่พันกว่าของคืนนะคะสี่พันกว่าก็ถือว่าได้ถูกมากนะคะสี่ห้องนอน หารกันสิบคนสิบเอ็ดคนกับเด็กๆด้วยนะคะ ก็ถูกคนละ ห้าร้อยประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นสถานที่บ้านพักตากอากาศหมดเลยนะคะ อยู่บนเขา บนเขา เห็นไหม
บอย in the bag ต้มทั้งถุงหรือว่าแกะ
ดื่มกาแฟตอนเช้าก่อนออกเดินนะคะก่อนออกเดิน วันนี้ตรีมสีส้มนะคะวันนี้ตรีมสีส้ม
ตอนเราไม่ไปเนี่ย
ในที่สุดแล้วก็เดินทางมาถึงมืดๆนะคะ เดินทางสามชั่วโมงครึ่งนะคะ เพื่อนๆมาถึงก่อนแล้ว เราเดินทางหลังจากที่เรา เลิกงานเสร็จนะคะวันนี้ก็ ลุยๆกันเลยแม่ลูก กิจกรรมคืนแรกก็มาถึงก็กินอิ่มแล้วก็พักผ่อนมีการนวดนะคะ นวดให้เพื่อนๆ ดูหนังฟังเพลงคุยกันสารทุกข์สุขดิบเรื่อง การงานพยาบาลที่นอร์เวย์นะคะ กับที่เมืองไทยต่างกันมากนะคะ ที่ที่เมืองไทยนี่จะเดินแบบว่าเป็นคุณพยาบาลนะคะ แต่ที่นี่จะเป็นเหมือนทำงานทุกอย่างตั้งแต่คนใช้ยันพยาบาลนะคะ ตั้งแต่ ทำความสะอาดห้องโดยดูแลคนแก่โน่นนี่นะคะ อันนี้ก็ประสบการณ์ที่ทำงานนะคะ
อันนี้ห้องนอนหนึ่งนะคะ ห้องนอนหนึ่งก็ สี่เตียง สองเตียง ก็ สามเตียง ตื่นแล้ว สี่เตียงนะคะ อันนี้ ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง God morgen, Jonas. God morgen, Karl Martin.
Jeg er allerede
Og du våken, ja. อันนี้วิวข้างนอกนะคะ วิวข้างนอก เดี๋ยวเราออกข้างนอกกันไปดู วิวข้างนอกกัน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวบ้านพักตากอากาศนะคะ วันนี้ลบหกองศานะคะอันนี้คือบ้านพักตากอากาศ เป็นจุด เล่นสกีเล่น เล่นหิมะนะคะ ช่วง ช่วงหน้าหนาว แต่ตอนนี้ หิมะยังไม่เยอะเท่าไหร่ บ้านพักที่เราพักอยู่นะคะอันนี้ก็ ห้าสี่พันกว่าของคืนนะคะสี่พันกว่าก็ถือว่าได้ถูกมากนะคะสี่ห้องนอน หารกันสิบคนสิบเอ็ดคนกับเด็กๆด้วยนะคะ ก็ถูกคนละ ห้าร้อยประมาณนี้นะคะ นี่บรรยากาศเรา เราบ้านพักตากอากาศ อันนี้เป็นสถานที่บ้านพักตากอากาศหมดเลยนะคะ อยู่บนเขา บนเขา ไหม กล้องให้ดู บรรยากาศดีมากนะคะแต่เอยประมาณสองเดือนนะคะหิมะจะเต็มขาวแบบว่าเล่น ทุกทุกจุดตรงนี้คือเล่นหิมะได้หมดนะเป็นเป็น ที่เล่นสกีนะคะ มีบ้านพักตากอากาศต้นไม้ไม่มีใบนะคะ ตลอดเลย บรรยากาศสุดยอดมาก วันนี้เรามา มาทีมสีส้มนะคะวันนี้ เรามาถึงมืดๆแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วก็มาถ่ายตอนนี้ กางเกง นี่เลย ไหม บรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังขึ้นตอนนี้ประมาณเก้าโมง ใช่ไหมเก้าโมงเนาะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นฝั่งนี้นะคะคืนนี้ก็จะมีแสงเหนือนะคะแต่เราไม่ได้อยู่เพราะเราจะกลับ พรุ่งนี้มีทำงานนะคะเสียดายมากๆเลยเพื่อนๆอยู่
ขับรถกลับเองได้ไหม
<laughs> ขับรถกันเองได้ไหม เอางั้นเลยเหรอ
ไหน
นี่คือบ้านนะคะบ้านพักข้างหน้าบ้านพักนะคะ นี่คือ เต็มเลยมีบรรยากาศสุดยอด วิวชม
ไม่ไม่คิดว่าเขาเปิดไว้แล้ว
ชมวิวนะคะตรงนี้
เราหรือเปล่า
นี่เลย
เห็นกุญแจไหมเห็นกุญแจไหม
เห็นแล้วเหรอ เห็นไหมพี่ปอน
นี่ตู้เย็นเรานะคะตู้เย็น เป็นเป็นวุ้นเลยไหมเป็นวุ้นเลยไหมน่าจะ
เย็นมาก เย็นมากไม่ไม่ไม่เป็นวุ้นไม่เป็นวุ้นเพราะว่าเอาไว้ในนี้ถ้าเอาออกตรงนั้นน่ะเป็นวุ้น
เกือบเกือบวุ้น อ๋อ ถ้าออก ถ้าออกข้างนอกเป็นวุ้นแน่
ใช่
นี่ตู้เย็นธรรมชาติ อันนี้ก่อนเข้าบ้านเราจะเข้า เราต้องมากดกุญแจตรงนี้ฮะ
เอา เอา
นี่นะคะ
เอามาเปิดใส่ใส่รองเท้า
เขาจะมี ก็จะมีที่ที่เก็บกุญแจตรงนี้แล้วเราก็จะให้ได้กุญแจ เข้าบ้านนะคะตรงนี้ นี่เราเปิดกุญแจได้แล้วตรงนี้ก็จะเป็น มีอุปกรณ์กีฬาของเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็จะมีฟืน เราจะไปก่อไฟข้างนอกกัน ผิงไฟสักสอง ก่อไฟกัน ก่อ
ตัวเนี้ยออยไฟอยู่ใส่
ก่อไฟให้คนสูบบุหรี่หน่อยสิ ฟืนบรรยากาศ นี่พอแล้วนี่สามอันนี้แค่นี้ก็พอแล้ว
อืม แค่นั้นก็ติดแล้ว
เรียบร้อย
ถ้าฟืนแห้ง
อืม
เพื่อนๆจะพอใจ
อืมเพื่อนจะพอใจแล้วนะคะ อันนี้เราก่อไฟแล้วข้างนอกบ้านในบ้านนะคะ เตรียมบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปเที่ยว วันนี้พาชมบรรยากาศนิดหน่อยไปหาเดินออกกำลังกายนิดๆนะคะ ชมบรรยากาศอาหารเช้า
แล้วกินกาแฟยัง
Boy in the bag ต้มทั้งถุงหรือว่าแกะ
ดื่มกาแฟตอนเช้าก่อนออกเดินนะคะก่อนออกเดิน วันนี้ตรีมสีส้มนะคะ วันนี้ตรีมสีส้ม
ตอนเราไม่ไปเนี่ย
เอาก็ได้
มันมีข้าวเก็บอยู่นะ
สามมันมันแปดนาที
นะ
เอาเหรอเร็วแค่นั้นเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ตรีมสีส้มวันเนี้ย